มุมนี้
Tu veux des pêches, faut les trouver, hein.
มุมนี้มุมหมากลูกแพร มุมผลไม้ อันนี้หมากแอปเปิลปลอม โอ้ อันนี้พริกพี่น้อง มุมนี้มุมพริกนี่ ปีมองละลูก บักพริกนี่
On va les prendre.
อันนี้มุมนี้มุมบักพริก พุ่นน่ะแอปเปิล ป่าบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ framboise par là aussi. EP 2 นำหาหมาก โอ้ย ลูกอูบู ปื๊ด ป่าใหญ่แท้ ป่าบักใหญ่พี่น้อง ย่างขาลาก อันนี้หมากราสเบอร์รี่ก็อยู่นี่ อ๋อ พุ่นน่ะหมากลูกแพร อันนี้ป่าลูกแพร บ่แม่นมีหลายแต่ลูก framboise อยู่นี่ มีหน่วยบ่ โอ้ มันอยู่ไส มันใหญ่ จักเฮาสินำหาไสแน่ อันนี้แม่นหยังนี่ บักพริกหยังนี่ บักพริกเผ็ดบ่ บ่มีบักพริกเผ็ด คือบ่ปลูกบักพริกเผ็ดนะหือ
<laughs> Française qui cherche pas ça.
อันนี้หมากลูกแพรบ่นี่ คือปอม เออ หมากแอปเปิล หือ นี่ โอ้ย ลูก ils sont, ouais, c'est deuxième fois comme chez nous. อันนี้หมากราสเบอร์รี่ framboise
Suffisant.
พุ่นน่ะ สวนผลไม้ ไปเบิ่ง Ça vient d'ici, des gens qui ramassent?
Oui, j'ai vu quelqu'un venir ici tout droit, là. Avec un chariot, avec des...
Ouais,
soit c'est une nectarine, soit c'est des pêches.
Oh, tiens, on a un beau celui-là. หม่องอันนี้หม่องหอมเด้นี่พี่น้อง มันหกโพดเนาะ Il y a plein de mauvaises herbes là. โอ้ย Il y a quelqu'un là-bas au bout là, ils font quoi? คนนั่งอยู่หุมนั่น มันนั่งเฮ็ดหยังคนน่ะ นั่งกินหมากไม้เขาติ แล้วกินแล้วจั่งค่อยซื้อติ พุ้นน่ะ พาลูกพาเต้านั่งอยู่มุมพุ้น กินนะลูก นั่งกินแม่นไหมวะ โอ้ พุ้นน่ะ หมากเมียลูก หมากเมียอีวังกูป่า หือ
Je pense pas, mais c'est ici.
เขาขายคือเขาบ่ขาย มันมานำเนี่ย เห็นบ่ ซิมได้ตัวนี้มันเป็นของป่า อุ้ย
Elle veut pas.
อืม
Aïe.
Acide ส้มลูก
Groseille, non?
ฮะ
Un truc rouge au bout.
หมากหยังอะนั่น เอ้าแม่นมุมหยังเขาคือนั่งเซาเมียอยู่หั่น มุมแบบเบิ่น มุมหมากไม้หมากลูกแพร มุมผัก ป๊าด มันใหญ่ตัว เขานั่งเซาเมีย เขานั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น ไปพี่น้อง นำก่อน